สถาปัตยกรรมของกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น เป็นการสืบทอดและดำเนินรอยตามรูปแบบ รูปลักษณ์ การใช้สอยและยุทธวิธีจากสถาปัตยกรรมสมัยกรุงศรีอยุธยา ประกอบด้วย การสร้างพระบรมมหาราชวัง มีกำแพงด้านข้างแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นกำแพงพระบรมมหาราชวังชั้นนอก การบูรณะและสร้างโบสถ์วิหารให้มีฐานแอ่นโค้ง การอนุรักษ์รูปแบบหอพระไตรปิฎกกลางน้ำ พระราชมณเฑียรสถาน พระที่นั่ง เสาชิงช้า หอกลอง ถอดแบบมาจากกรุงศรีอยุธยา โดยที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงเลือกเฟ้นสุดยอดศิลปะจากช่างชั้นเยี่ยมของอยุธยา มาไว้ที่กรุงรัตนโกสินทร์ เพื่อต้องการที่จะสืบทอดและรักษาไว้เป็นแบบอย่างสำหรับช่างรุ่นหลัง กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย